ตอนเด็กๆเนี่ย อายุ2 ขวบครึ่งเนี่ยคุณพ่อเสียจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วก็โชคดีที่ที่บ้านเราทำประกันเอาไว้ค่ะ ก็ได้เงินจากประกันที่ชดเชยไว้เนี่ยช่วย เราก็รู้สึกว่าการทำประกันชีวิตเนี่ย มีความสำคัญกับเราตั้งแต่ตอนเด็ก พอโตมาค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าสำคัญอีกเพราะว่าเวลาที่เราทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเวลาเราไป แอดมิทที่โรงพยาบาล มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำประกันก็ช่วยได้การที่จะทำประกันสักที่หนึ่งนะคะสิ่งที่จะตัดสินใจก่อนอย่างแรกก็คือ ความมั่นคงของบริษัทอย่างที่สองก็คือรูปแบบการประกันค่ะว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยเขาจะดูแลเรายังไงบ้างคุ้มครองเรายังไงบ้างอย่างที่3ก็คือตัวแทนค่ะว่าเราทำแล้วเนี่ยเขาจะดูแลใส่ใจเราไหมไม่ใช่มาเจอหน้ากันทีก็ปีนึงตอนเก็บเบี้ยประกันนะคะไม่ใช่ การทำประกันเนี่ยไม่ได้เหมือนกับแค่ว่าทำแล้วก็ผ่านไป ตัวแทนเนี่ยสำคัญเพราะว่าหลังจากที่ทำประกันแล้วเขาดูแลเราไหมอย่างบางทีเราไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มีการถามไถ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่โทรเนี่ยค่ะตัวแทนจันก็จะจัดการให้หมดเลยว่ามีไปเข้าที่ไหนได้บ้างแล้วข้อห้องพักเป็นยังไงจันไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้จ่ายเพราะบางทีจันถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ไม่ได้พกเงินติดตัวไปเยอะทำให้เราไม่ต้องกังวลค่ะ ตอนแรกที่ทำเนี่ยจันก็จะบอกความต้องการของจันไปว่า เวลาจันป่วยเนี่ยจันมักจะแอดมิทที่โรงพยาบาลแล้วก็หลายวันจันอยากได้แบบที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายก็มีแบบมาให้เลือกหลายแบบว่าจันจะต้องการความคุ้มครองแบบไหนยิ่งจันบอกเลยว่าทำงานในวงการจันก็ค่อนข้างที่จะป่วยบ่อยค่ะมีอุบัติเหตุในกองบ่อยเพราะว่าละครที่เราเล่นเป็นละครบู๊ก็ต้องดูว่าเขาจะชดเชยยังไงบ้างถ้าเวลาเราป่วยไม่ได้ไปทำงานเนี่ยเขาจะชดเชยให้เรายังไงหรือว่ามีอุบัติเหตุมีแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้จันสบายใจมากว่าไปถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ต้องกังวลว่า เราจะต้องคอยไปกดเงินหรือว่าอะไรยังไงค่ะสบายใจค่ะ ก็อยากฝากถึงไทยประกันชีวิตนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากค่ะเพราะไทยประกันชีวิตเนี่ยทำให้จันใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นอกจาก ไทยประกันชีวิตจะดูแล ทางด้านชีวิตของเราอุบัติเหตุแล้วเนี่ยก็ยังดูแลไปถึงการใช้ชีวิตเราด้วยก็ขอบคุณมากที่ดูแลกันอย่างดีค่ะและก็แอบฝากด้วยค่ะที่ยังไม่เป็นลูกค้าไทยประกันนะคะมาเป็นค่ะรับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ